เยือนมาแล้วค่ะ หลวงตาเยือนมาแล้ว <laughs> หลวงตาเยือนมาแล้ว
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อ พระเดชพระคุณ พระเทพวชิรญาณโสพล หลวงพ่อเยือนเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธ
ตาเยือนมาพอดี
เจ้าอาวาสวัดเขาศาลา อตุลฐานาจาโร ได้ให้ความเมตตาประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้วเราจะได้ กราบพระรัตนตรัยลาพระพร้อมกันนะครับ
<laughs> นั่งหน้าเลย
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีถวาย ปัจจัย แด่พระเดชพระคุณ พระเทพวชิรญาณโสพล หลวงพ่อเยือนเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ธรรมยุทธเจ้าวาดวัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโร เรียนเชิญครับ กับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัย ลาพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์กราบลาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาและกราบลาประธานสงฆ์ เรียนเชิญครับ
<laughs> เค็มเร็วด้วย <laughs> มาไปเร็วเค็มเร็ว
ครับสำหรับในการประกอบพิธี
<laughs>